สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ แวะมาเบิงสวนคุณพ่อเก่งนะครับ มื้ออื่นเพิ่นว่าสิเก็บบักพริกเพิ่นว่า มื้อนี้มีโอกาสผ่านทางนี้นะครับก็เลยแวะชม สวน นะครับ ว่าหน่วยหลายบ่มาเบิงมื้ออื่นเพิ่นสิเก็บครับพี่น้อง นี่ ทานเพิ่นก็บ่ทันได้ เก็บอยู่ นี่บรรยากาศอยู่เถียงครับผม กะเพิ่นกลับเบิ่งหันครับ มาเบิ่งบักพริกครับพี่น้อง บักพริกงามเป็นตาหน่ายเลยหน่วยหลายครับ นี่ ต้นสูง หน่วยหลายครับพี่น้อง มื้ออื่นสิพามาเบิง เพิ่นเก็บบักพริกมื้ออื่นนะครับ นี่โอ้ งามอีหลีเลยล่ะ ช่วงนี้ฝนตกมาใส่พอดี บ่ได้หดสวนครับ นี่คือบรรยากาศ อยู่สวนครับ หน่วยหลายครับ มื้ออื่นนี่บ่ต่ำกว่า400-500 โล นะครับ นี่หน่วยกกหน่วยงาม บักพริกงามครับ ดอกโอ้นี่รอบสองนี่แห้งสิจังคักเลยนี่ แห้งสีงามคัก เพิ่นปลูกอยู่ข้างสระนะครับสระอยู่ ตรงกลางนี่ครับ นี่ บักพริกงาม เพิ่นเอาใจใส่ครับดูแลดีครับ ดูแลดีหญ้าก็บ่ค่อยมีครับสังเกตเบิ่ง ตัวนี้สังเกตเบิ่งสิ บ่มีระบบสปริงเกอร์ครับเพิ่นใส่สายยางนะครับลากสายยาง หดเอาใส่ฟักบัวครับพี่น้อง เนื่องจากว่า บ่มีไฟฟ้าครับไฟฟ้าบ่ถึง ใส่ รถไถ นะ นี่ มื้อนี้ไคแน่ฝนบ่ตก มื้ออื่น ถ้าติดตามเบิ่งนะครับว่า สิได้หลายปานใดนะครับ นี่ ถ้าตกแห้งเพิ่นก็เป่งน้ำออกครับ น้ำมันขังมันก็สิบ่งาม นี่เป็นภาพบรรยากาศในช่วงประมาณ4 โมงแลงครับพี่น้อง อากาศกำลังดีเลย มาบ่ทันเพิ่นเพิ่นกลับก่อน <laughs> นะครับเพิ่นเมื่อบ้านก่อน เพิ่นไปเก็บบักพริกของ คุณแม่ประเสริฐอมะนะครับ เมื่อนี้เพิ่นเก็บอยู่ทั้งพุ่นเก็บหน่วยดิบครับ เก็บหน่วยงามมานี่แหละได้หลายคือกันครับ บักพริกปีนี้กะราคาบ่ดีปานใด ค่าเก็บนี่6 บาทว่าซั่นเพิ่นว่า ค่าเก็บ นี่ตัวนี้กำลังฟื้น โอ้ ชาวสวนนี่แหละครับเพิ่นกะ อาศัยตัวนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับ ปลูกพริก พื้นที่ ที่สูงนะครับ ก็ต้องปลูกพริกปลูกผัก แต่ส่วนใหญ่แถวนี้เพิ่นสิปลูกพริก พอพริกมีราคาเป็นหน่วยโดน นะ งามแห้งช่วงนี้โอ้งามอีหลี พูดละ เก็บ15มื้อเก็บเทื่อนึงนะต่อไปนี่15 วันเก็บครั้งหนึ่ง นี่ เพราะมันงาม งามงาม ฝนกะกำลังตกมาครับพี่น้อง นี่เขากำลังฟื้นแน่ นี่ใส่ปุ๋ยแล้วมั่งนี่ ปานนี้ยังบ่ทันมีน้ำครับพี่น้อง ตกก็บ่พอสิมีน้ำย้อน นี่พอหงแน่จักหน่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยนี่เป็นข้าวเหนียวครับ ใส่ปุ๋ยก็สิฟื้นขึ้นแน่ นี่แหละครับทาง พื้นที่กะบ่ถึงไร ตามที่มาเบิงรอบแรกนะครับแต่โดนนั่นแหละนี่ พามาเบิงช่วงมันกำลัง เป็นหน่วยใหม่ๆครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังครับพาพี่น้องมาเบิงมาเลาะเบิงสวน มาเบิงสวนครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวสวนเฮาอยู่กับผู้ปกครองที่เขามีอาชีพด้าน การทำเกษตรนะครับกะแวะมาเบิงก็มีโอกาสนะครับ นี่ได้เห็น ผู้ปกครองเพิ่นได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บางคนกะ ปลูกผัก นะครับปลูก บักทั่ว ฟักยาว สิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่ จังสิได้เฮ็ดแบบนี้ได้ น้ำเพียงพอจังสิเฮ็ดได้วันต่อไป เพิ่นก็ใส่น้ำในสานี่นะครับในสานี่ สาใหญ่นะครับกะสิรอเลี้ยงได้จนถึงพุ่นละเดือนมี นาเมษาพุ่นครับพี่น้อง ก็ปลูกทุกอย่างครับปลูกกล้วยแน่นะครับปลูกบัก ผลไม้แน่ นี่ มาพอดี น่าสีแมนครับพี่น้อง เอาถาเพิ่นก่อน เอามาพอดี ไปใส่มาสวัสดีครับ
ไปรับลูกไส้
ไปรับลูกไส้มาพอดี
แม่นแม่นครับ
โอ้
แต่ว่าคุณครูมาว่าจะไปซื้อไก่ให้เอื้อยก็เลยแล่นมาหาคุณ
ว่าโอ้โอ้โอ้ สิไปซื้อไก่
ซื้อไข่ให้เอื้อยอยู่พูดบ้านใหม่
โอ้ซื้อไข่
แม่นครับ
มื้ออื่นนี่สิเก็บพริกแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้กิโลจักบาทอ่ะ
กิโลว่า30
โอ้เขาท่าอยู่
30ถึง32
เอาเขาท่าเขาท่าแต่กี่ว่า20กว่าเนาะ
แม่น26ครับ
26ปีอันงวดนี้มันขึ้นแน่
ขึ้นแน่ครับ
โอ้30 บาท
ขยับโตขึ้นแน่
ขยับเออดีดีดีประมาณสิได้จักกิโลปะกะว่า
ก็ว่า ตีไว้ประมาณ300กว่าโล
300กว่าโลนี่ย่างหน่อยนะ
ครับชุดแรกครับ
สุดแรก
แกะตา
300กว่าโลกะราคา30 บาท กะแบ่ง คนเก็บเท่าไหร่ก็
6 บาท
6 บาทก็เหลือ24เนาะเฮาตีถิ่มๆ30เนาะ
แม่นครับ
จ่ายค่าแรง6 บาท
จ่ายครับ
พอกินบ่ล่ะ พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ครับ
เออคันราคาซ้ำนี่พอได้นะครับ
นี่พ่อสู้
สู้เอาดีตัวล่ะกล้วยกำลังงามเนาะ
แม่นครับ
คุณโอ้
กล้วยกำลังงาม
เขากับน้ำกำลังมีน้ำเนาะ
กำลังมีน้ำกำลัง
ใส่ปุ๋ยแล้วแม่นบ่
กำลังตื่นแน่
นี่กำลัง
ใส่สุดแรกครับ
โอ้สุดแรกนี่
ยังสุดสองอีก
โอ้สุดนี่มันสิท่านบ่ล่ะมันสิใหญ่ท่านบ่เฮ้อ
ตัวนี้เป็นอีเตี้ยกับมันกับบ่สมบูรณ์ปานใดดอก
บ่สมบูรณ์ปีนี้ฝนมาช้าเนาะ
ฝนมันมาช้าแรง
เออ
2-3 เดือน ปกติมันบ่ซ้ำนี่ดอก
เนาะปีนี้แรงคักเนาะ
งามกว่านี้
อืม
ปกติ
อืมทานเป็นอะไรล่ะ เก็บแล้วยัง
ทานผมบ่ทันได้แกะอยู่
โอ้บ่ท่านแกะอยู่
ครับ เดี๋ยวแกะผมสิใส่รถไปให้
โอ้ใส่รถไปเลยเด้อ
ครับจักสอบหนึง
เออโอเค นี่ทาน
ผมแกะก่อนผมเคลียร์มา
อ่ะเคลียร์บักพริกให้มันเรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยก่อน
บักพริกสูงแห้งเนาะ
สูงครับพันธุ์นี่
ปุ้ยพันธุ์หยังเกาะ
พันธุ์อัมพวาโก
อัมพวาโก
ครับ
นี่โอ้งามอีหลี
ชุดอัมพวาโก
ของเพิ่นน่ะปลูกอีหยังของไอ้แม่อัน
แม่
แม่
แง่บ่
แม่แง่
อัมพวาโกคือกัน
อัมพวาโกกัน
แต่มันก็เป็นน้ำดินคือกัน
โอ้
ดิน
เพิ่นกำลังเก็บมื้อนี้ได้หลายบ่
โอ้บ่แม่น300-400 โล
อุ้ยเพิ่นปลูกหลายกว่าบ่
หลายพื้นที่เพิ่นกว้าง
โอ้เพิ่นปลูกหลายครับ
ครับพื้นที่เพิ่นกว้างกว่าผม
ครับมื้ออื่นนี่ก็พุ่นละ
มื้ออื่นเพิ่น
ยามแลงๆพุ่นละ แล้วบ่
มื้อนี้เพิ่นสิแล้ว
บ่แล้ว
เหลือประมาณ
ประมาณ
กว่าคู่เพิ่นว่า
ฝากทางนี้ ไปเบิ่งของเพิ่นอยู่บ่หั่น
บ่
บ่แล้วเพิ่นสิเก็บตัวนั้นก่อนเนาะ
ยังเก็บมาก่อนจะกระโดดมานี่
โอ้
ผมสิเก็บถ่าอยู่นี่ก่อน
โอ้โอ้
มีคนก็สร้าง
โอ้ท่านอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวยามแลงสิพามาเบิ่งตอนเพิ่นสั่งขายเนาะ
ครับครับ
เนาะ
ครับ
เห็นเพิ่นเก็บแหน่เพิ่นสั่งขายพอดีมันสิพอดี
ครับครับ
เดี๋ยวยามแลงสิแวะมาเด่นน้ำเด้อ
ครับผม
นี่โอ้ยพ่อน่ะเก่งเลยยินว่าสิมาเพิ่นก็นำมา
นำมาว่า
เออ
เก่งมาบอกผมว่าคนคู่ไปเหรอ
โอ้
คนคู่ไปแล้ว
อ๋อ
ไปสวนมาพริกพ่อนั่น
เออเออเออโอเคบอกเก่งนะพ่อเก่งพอดี เก่งพ่ออยู่ไสดอกว่าซั่นพ่อบ่ทันมาอยู่ พ่ออยู่หน้าบ่แม่น ก็เลยเล็งมาเด้ <laughs> ว่า
กล้วยกำลังลงปีนี้เองคุณครูนี่
นี่
คิดสิลงปีนี้เอง
กล้วยนี่นะ
กล้วยครับ
โอ้กล้วยปีแรกงามเนาะ
ครับปี
เบิ่งมันแตกหนอแตกหยังออกโอ้พุ่นน่ะพี่น้อง
กำลังลงปีแรก
กล้วยงามเลยเพราะว่ามันได้ปุ๋ยเนาะจาก
จากมาพริก
มันไหลลงมาเนาะ
จากมาพริกแหละ
จากบักพริกงามแล้วนี่
ดึงลงมาหดมันก็ลาดลง้มา
โอ กล้วยน้ำว้าเนาะ
กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย
พันเตี้ยโอ
บ่แม่นพันธุ์สูง
้ ครับนี่
พันธุ์สูงมันจะอยู่ท้องหน้าบ่ได้มันล่มแห้งมันสิหัก
มันล่มแห้งมันล่มเนาะ
มันล่มมันสิหัก
นี่กล้วยน้ำว้าครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งเดียวมันแตกหนอออก
น้ำว้าพันธุ์เตี้ย
บัดนี้เดี๋ยวเพิ่นก็สิขยายออกมานะครับปลูกผลไม้ไว้บักต้องแน่พุ่นเนาะ
ครับครับ
บักมี่แน่
มักมีแน่
อินทผลัมแน่
อินทผลัมแน่
เอ้าเขาทาบักซีดาโอ้
มาธิดา
มีเกือบสุแนว
ธิดาไรเม็ด
บักพร้าวนี่ก็โอ้มันบ่งามปานใดเนาะ
เดี๋ยวนี้มะพร้าวน้ำหอมสีทอง
น้ำหอมสีทองเนี่ยบักพร้าวต้นนี้แต่ว่าบ่ทันมีหน่วย
แต่บ่ท่านมีหน่วย
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
น้ำหอมเลยนี่น้ำหอมสีทอง
ในสาเพิ่นก็มีโอ้ยปลานี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่ เอามื้อนี้มาซ้ำนี่มื้ออื่นเฮ็ดหยังกินเกาะ
อ๋อมื้ออื่นก็
มื้ออื่นเฮ็ดหยังกิน
สิซื้อกับข้าวกับน้ำมาสู่พี่น้องกินดอก
โอ้สิซื้อเอาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเองก็บ่ได้มันสิบ่ทัน
บ่ทันบ่ทัน
มันต้องซื้อเอา
บ่ได้เฮ็ดเมนูไก่บ่มีบ่
เมนูไก่มันก็มีอยู่ย่านเฮ็ดบ่ทันครับ
เฮ็ดบ่ทัน
ย่านเขา
ซื้อสำเร็จ
ครับมันยากนำหญ้างัวนำ
เอาตามง่ายเนาะ
มันเอาตามง่าย
นี่ล่ะเพิ่นเลี้ยง ผู้มาเก็บก็ต้องเลี้ยงเขานำเนาะ
ครับเลี้ยง
ดูแลเขา
นิดๆหน่อยๆ
ก็ตามสมควร
ครับ ครับ
นี่ล่ะชีวิตชาวสวนหลังจากเก็บแล้วนี่15มื้อได้เก็บบ่
ได้เก็บครับบ่ฮอด35มื้อ13มื้อ
โอ้ โอ้13มื้อก็ได้เก็บแล้ว
13มื้อเร่งเอาได้เก็บแล้ว
นั่นเห็นบ่ครับ ต่อไปนี่ คันมีราคานี่เอานางเลย13มื้อ
เดือนหนึ่งมัน
ให้ก็เลขคือกันเลยเนาะ
ครับเดือนหนึ่งมันจะ
บ่ต้องไปซื้อ
ทำเงินได้ส
สองเทื่อ
องเทื่อเดือนหนึ่ง
เฮาต้องดูแลดีเนาะ
คัน ดูแลกูคันพริกมันบ่พังก่อน
บ่พัง
ครับพายุมาบ่มาทำลาย
คือสิบ่มาเนาะ
การกระสุนบ่ตกมาอยู่แถวนี้
อย่าตกมาอีกเนาะ กะโอ้สุดยอดมื้อนี้ครับได้มาเบิ่งมาเยี่ยมยามสวนเพิ่น
ย่านกระสุน <laughs> ย่านกระสุน เขมรตกมาอยู่แถวนี้
อ๋อบ่มาฮอดดอก บ่มา
130 เมตรเพิ่นว่า
บ่ฮอดบ่ฮอดมันเลยไปพุ่น พุ่นมันเลยไป ไกลอยู่บ่มาดอก เอ้า เฮาพบพ้อกันซ้ำนี่เนาะพ่อเก่งเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
เอาขอบคุณครับเดี๋ยวมาพบพ้อกันมื้อัอื่นต่อไปครับผมสวัสดีครับ
คร บ